สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมาเจออาการของ Canon นะครับ ตรงนี้เป็น Canon นะครับซีรีส์ G นะครับ เป็น G2010 ตัวนี้จะเป็นแท้งจากโรงงานนะครับ อาการนี้ก็คือลูกค้าแจ้งมาว่านะครับผมเครื่องปริ้นเปิดขึ้นมา standby คือพร้อมใช้งานแต่เวลาปริ้นนะครับไม่ดึงกระดาษหรือดึงกระดาษไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบดูนะครับว่าเกิดจากสาเหตุไหนนะครับผมอาจจะลองเปิดเครื่องดูนะครับ เครื่องปริ้นของ Canon นะครับทุกยี่ห้อนะครับทุกรุ่นที่มีหน้าจอแสดงผลแบบนี้นะครับถ้าเครื่องขึ้นเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งอย่างเงี้ยไม่มีเลขอื่นนะครับขึ้นเลขหนึ่งไฟอะไรจะกระพริบช่างมันถ้าเครื่องขึ้นเลขหนึ่งคือเครื่องพร้อมใช้งานนะครับคือเครื่องพร้อมใช้งานตอนนี้เราจะลองสั่งปริ้นดูนะครับว่าหลังจากเครื่องพร้อมใช้งานแล้วเราสั่งปริ้นอาการจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองกดถ่ายเอกสารดูนะครับ เห็นไหมฮะ ดึงกระดาษไม่ลงนะครับเครื่องฟ้องนะครับ E02 นะครับ นะฮะดึงกระดาษไม่ลงนะครับผม ลองอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะ cancel นะครับ stop reset กดตรงนี้นะครับ เราลองถ่ายใหม่อีกทีนึงดูกระดาษนะครับ เห็นไหมฮะมันดึงไม่ลงนะครับมันเหมือนจะลงอยู่ฝั่งนี้นะครับเนี่ยมันเหมือนมันจะเอียงลงอยู่ฝั่งนี้ครับแสดงว่านะครับผม ฝั่งนี้จะมีอะไรติดเพราะว่ามันดึงไม่ลงนะครับ แสดงว่าอย่างนี้ต้องมีอะไรหล่นมีอะไรติดในเครื่องนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองแกะ สอนวิธีเอาออกแบบง่ายๆดูก่อนนะครับผมว่าเราจะเอาออกยังไงนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องแกะเครื่องนะครับ หลังจากที่เรารู้ว่ามันมีกระดาษติดนะครับผมอยากให้ เมื่อกี้นะครับที่มันดึงกระดาษลงมานะครับสังเกตนะฮะมันจะดึงเอียงมาฝั่งหนึ่งคือมันเอียงฝั่งนี้นะครับแสดงว่าฝั่งนี้ที่มันไม่เอียงมันต้องมีอะไรติดนะครับหรือมีอะไรคาอยู่ในเครื่องนะฮะผมก็จะเปิดเครื่องขึ้นนะครับผม จากนั้นนะครับผมจะพับกระดาษ A4 เราธรรมดานี่นะครับ อันนี้ทำแบบง่ายๆเบื้องต้นเลยนะครับสามารถทำเองได้นะครับ พอเราพับกระดาษเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยสังเกตลูกฝีดตัวนี้นะครับ ลูกฝีดตัวนี้นะฮะเราใช้ไขควงปากแบนนะครับ งัดขึ้นนิดนึงนะฮะเพื่อที่จะสอดตัวกระดาษเข้าไปได้นะครับ สังเกตนะฮะ แล้วงัดก็ยกขึ้นนิดนึงนะฮะเพื่อที่เราจะได้สอดกระดาษเข้าไปได้นะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยผมจะสอดกระดาษเข้าไปได้เห็นไหมครับ แล้วก็ดันกระดาษเข้าไปนะครับ ดันกระดาษเข้าไปแล้วก็มาดูข้างหลังดูว่าตอนที่เราดันกระดาษเข้าไปนะมันมีอะไรโผล่มาหรือเปล่า สังเกตไหมครับ จะมีกิ๊บ เห็นไหมฮะมันจะมีกิ๊บหนีบกระดาษติดออกมาด้วยเห็นไหมครับสองตัวนะฮะเห็นไหมฮะ สีน้ำเงินกับสี แดง สีแดงแล้วก็สีน้ำเงินเห็นไหมฮะจะมีกิ๊บติดออกมาด้วย เดี๋ยวผมจะออกนะฮะ หนึ่งตัว นะครับแล้วก็จะมีสีน้ำเงิน นี่สองตัว นะครับ เห็นไหมฮะกิ๊บหล่นนะครับแล้วคราวนี้นะฮะหลังจากเราเอากิ๊บออกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองปริ้นดูนะครับตอนนี้ก็เอากระดาษออกนะครับดึงเบาๆนะครับไม่ต้องดึงแรง เนี่ยเวลาเราจะ test นะครับผมจะเปิดเครื่องดูลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็ อุดรูเซ็นเซอร์มันไว้นะครับอันนี้คือทิชชู่นะครับอุดรูเซ็นเซอร์มันไว้เพราะปกติเราจะปิดฝาปริ้นนะครับไอ้เดือยนี้จะไปค้ำรูเซ็นเซอร์นะครับเดี๋ยวผมจะลองถ่ายเอกสารสีดูนะครับ ว่ามันจะดึงกระดาษหรือเปล่านะครับหลังจากเราเอากิ๊บออกนะครับ กดถ่ายเอกสารนะครับผม เราเปิดเครื่องดูได้นะครับ เห็นไหมฮะเครื่องนะครับผม วิธีนี้เป็นวิธีง่ายๆนะครับสำหรับ มือใหม่หรือสำหรับคนที่แบบไม่กล้าที่จะแกะเครื่องนะครับผม ใช้แบบวิธีผมนะครับผม ง่ายๆเราก็สังเกตดูว่ากระดาษนะครับมันดึงลงฝั่งไหนฝั่งไหนที่ดึงไม่ลงนะครับฝั่งไหนที่มันดึงลงแสดงว่าฝั่งนั้นไม่มีอะไรติดแต่ถ้าฝั่งไหนเอียงนะครับแสดงเอียงไม่ลงอ่ะแสดงว่าฝั่งนั้นมีกระดาษติดนะครับ เนี่ยอย่างเมื่อกี้นะครับเวลามันดึงกระดาษใช่ไหมครับมันจะดึงลงแนวตรงอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่ถ้ามันดึงเอียงสมมติเอียงฝั่งนี้นะครับเอียงลงฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้ฮะไม่เอียงลงแสดงว่าฝั่งนี้มันจะมีอะไรติดเพราะว่ามันเอียงลงฝั่งเดียวนะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะ ง่ายๆเลยฝั่งไหน ที่มันไม่ลงอะครับใช้ไขควงปากแบนนะครับทิ่มเข้าไปเบาๆนะครับในช่องอะฮะ ในช่องนี้นะฮะเนี่ย เดี๋ยวเขาจะทิ่มให้ดูเนี่ย ทิ่มไปแล้วก็งัดขึ้นเบาๆนะครับ เนี่ยทิ่มไปนะฮะทิ่มอย่างเงี้ยทิ่มเข้าไปเลยเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ ทิ่มแล้วก็ยกขึ้นเบาๆเนี่ย นะฮะ ทิ่มที่ลูกยางมันนะครับไอ้ลูกเนี่ยทิ่มตามลูกนี้นะครับอย่าทิ่มพลาสติกเนาะทิ่มตามลูกเนี้ย แล้วก็ยกขึ้นแล้วก็ใช้กระดาษแหย่เข้าไปนะครับผมจะประมาณนี้นะครับผมโอเคครับผมขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมลูกค้าแจ้งมาว่าปริ้นกระดาษไม่ได้นะครับผม Canon G2010 ครับผม ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ